สวัสดีครับผมวันนี้นะครับวันที่15ครับวันมหาสงกรานต์นะครับ พอดี วันนี้ผม ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ มี พี่ๆน้องๆนะครับที่ทักมาถามเรื่อง มีดหมอหลวงพ่อ กันนะครับ ว่า องค์ประกอบที่สำคัญมีอะไรมั่งนะครับก็เลยเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อจะให้พี่ๆน้องๆที่สนใจ ได้ศึกษาร่วมกันไปเลยนะครับ มีดหมอนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกัน และ ลูกศิษย์ในสายองค์หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่เป็นอาทิหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร หลวงพ่อจ้อยวัดพันลานหลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือ หลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้หลวงพ่อพันวัดเขาล้ออย่างนี้ก็มี ที่เป็นลูกศิษย์นะครับที่สร้างมีดหมอตามหลวงพ่อเดิมทุกองค์นะครับ แล้วมีดหมอในองค์ประกอบนะครับ ก็จะเป็น ด้ามงานะครับ นี่เป็นด้ามงา ฝักไม้นะครับส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นด้ามงาฝักไม้แล้วที่เป็นด้ามงาฝักงานั้นก็จะมีน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้ นี่ก็เป็นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเช่นกัน นะครับก็เป็นด้ามงาฝักไม้เหมือนกันนะครับ เล่มนี้ หลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวนะครับนี่ก็เป็นด้ามงา ก็เป็นด้ามงาฝักไม้เช่นกันนะครับ อันนี้ความรู้เบื้องต้นนะครับที่เราควรรู้ว่าเป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ อันนี้หลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพรนะครับ นี่นะครับดูด้ามงาครับนี่ดูความเก่าของงา นี่นะครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ คราวนี้พี่แกถามว่า แหนมมีดนะครับแหนมมีดหมอนะครับแหนมมีดหมอใน หลวงพ่อจ้อย ในหลวงพ่ออ๋อยในหลวงพ่อกัน นะครับแหนมมีดหมอเนี่ย แล้วหลวงพ่อหวดวัดถนนใต้หลวงพ่อ กันหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีความสำคัญชะไหน <laughs> นะครับสิ่งพวกนี้เป็นองค์ประกอบที่ควรรู้นะครับเป็นองค์ประกอบที่ควรรู้และต้องรู้ด้วยนะครับ อย่างเช่น แหนมมีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ แหนมมีดหมอหลวงพ่อกันนั้น ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะ ก็จะเป็นลักษณะ ตัวรัดด้ำหน้านะครับตัวรัดด้ำเป็นหน้า แล้วอันนี้เป็นเงินนะครับนี่เป็นเงินนะครับ นี่นะครับเป็นเงิน มันก็เลยทำให้มีสนิมเงินขึ้นจับ หรือบางคนก็เรียกสาเงินเนี่ยอย่างนี้นะครับจะมีคุมเพราะ มีดหมอนั้นหลวงพ่อกันนั้นก็ร่วม70 ปีแล้วนะครับ พวกนี้จะมีอายุนะครับจะมีอายุของเขา อย่างแหนหลวงพ่อกันก็จะเป็น1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ ไม่ชัดเลยแล้วก็1 2 3 4 5นี่อันนี้เล่มนี้เป็นแหน55นะครับ นี่หลวงพ่อกันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแหน55แล้วก็เล่มนี้ ก็จะเป็น ขยับ <laughs> ขยับเป็นลาย เล่มนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7นะครับเล่มนี้จะเป็น7แล้ว ตัวบนก็จะเป็น ตัวบนจะเป็น1 2 3 4 5 6อันนี้เป็นแหน7 6นี่ตัวเนี้ยอันนี้จะเป็นอยู่ในของหลวงพ่อกันนะครับ เป็นแหน55แหน7 6แหน6 7เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหลวงพ่อกันนะครับส่วนองค์หลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็น แหน เราไม่มีมาให้ดูซะด้วย <laughs> ส่วนหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นแหนส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็น35 57แล้วก็79 91อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนหลวงพ่อจ้อยก็จะละเอียดเห็นไหมครับ ส่วนหลวงพ่อจ้อยก็จะละเอียดขึ้นมาเลยเห็นไหมละเอียดอ่อนช้อยเพราะช่างยุคปี2540นี่จะสวยงามมากนะครับ การถักเส้นถักนี่จะละเอียด สวยคมเห็นไหมครับตัวแหวนรัดด้ามจะเป็นทองแดงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7นะครับก็นับตามเส้นลวดนี้เลยนะครับเป็นแหน7เลยนี่แหน7นะครับแหนตัวบนเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้จะเป็น7 9นะครับ นี่คือความละเอียดอ่อนของเส้นแหนมมีดนะครับเส้นแหนมมีดหมอนะครับเราถ้าพูดได้ออกเสียงให้ชัดนะครับส่วน นะ นี่เล่มนี้แหละครับนี่เล่มนี้ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7นี่ก็เป็น7เหมือนกันนะครับ7 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ก็เป็น7 9เหมือนกันนะครับเนี่ยแหนมยุคกว่า 2520 ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นแหนมที่ละเอียดสวยงามนะครับ จะเป็นแหนม79นะครับ คราวนี้ถ้าคนถามว่าแล้วแหนมพวกเนี้ย จะไม่ไปอยู่ในชุดหลวงพ่อเดิมหรือก็เป็นชุดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นชุดหลวงพ่อเดิมแต่ด้วยความเก่าของโลหะเนี่ยมันไม่ถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ มันจะไม่ถึงยุคหลวงพ่อเดิม นะครับนะ อันเนี้ย เรื่องแหนมมีดเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญ จะมีความสำคัญก็จะไปเจอ ที่จะไปเจอก็คือ มีดผสมนะครับที่เราจะไปเจอก็เป็นมีดผสมที่เอาชุดของ หลวงพ่อเดิมเอาชุดหลวงพ่อกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เอาแหนมชุดหลวงพ่อกันเนี่ย ดำงาเนี่ยเห็นไหมฮะงาก็มีความเก่านะครับงาก็มีความเก่าใกล้เคียงกับหลวงพ่อเดิม นะครับเนี่ย หลวงพ่อกันเองก็มีความเก่า แต่ก็ชุดแหนมมีดถ้าเกิดเราไม่รู้นะสมมติว่าเราไม่รู้นะ แล้วก็เกิดไปเจอ ใบเหล็กนะครับมันเจอใบเหล็กดำนะ แล้วไปเจอใบเหล็กดำแล้วเขาบอกว่าเนี่ยหลวงพ่อเดิมเนี่ย เราก็ดูแหนชุดนี้ได้นะครับนี่เราก็ดูแหนชุดนี้ได้ว่า พอเรารู้พอเราเห็นเป็นแหนมชุดของหลวงพ่อกันเสร็จปุ๊บแต่เป็นใบเหล็กดำปุ๊บเราก็รู้ได้แล้วว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดผสมเกมานี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับชุด ผมถึงพยายาม พูดถึงเรื่องแหนมมีดหมอก็คือจะมีความสำคัญตรงนี้นะครับเข้าใจไหมครับ <laughs> นี่คือความจุด สิ่งที่เราควรรู้ในเรื่องแหนมมีดหมอ นะครับ ที่ผมถึงพยายามชี้ให้เห็น ถึงเวลานับเส้นลวดนะครับนับเส้นลวดลายถักแหนมมีดเนี่ยผมถึงพยายามชี้ให้เห็นว่า ส่วนนี้ก็มีส่วนสำคัญเป็นองค์ประกอบที่สำคัญส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถ ช่วยพิจารณาแยกแยะนะครับว่าระหว่างมีดเก๊มีดผสมได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เอามาพูดคุยกันหลายๆเรื่อง <laughs> จิปาถะแล้วครับวันนี้ว่างไม่ไปไหน <laughs> วันที่15 เมษายนนะครับวันนี้ก็เล่นมหาสงกรานต์กัน นะครับ ส่วนเราชอบมีดก็เช็ดมีดทำความสะอาดมีด <laughs> นะครับ นี่ดูความเก่าของงาเนี่ยนะครับ ว่าความเก่าของงาของมีดหมอหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ มีความใกล้เคียงกับหลวงพ่อเดิมมากนะครับเพราะมีด หลวงพ่อเดิมนั้นสร้างในยุคตั้งแต่ปี 2460 นะครับ แล้วก็มาสิ้น บุญหลวงพ่อก็ปี 2493 นะครับก็หยุดสร้างมีดหมอ แล้วหลวงพ่อกันก็เป็นองค์ เป็นลูกศิษย์ที่สร้างต่อนะครับสร้างต่อจากหลวงพ่อเดิม ดังนั้นงาก็มีอายุอานามใกล้เคียงนะครับอายุอานามใกล้เคียงกับหลวงพ่อเดิมมากนะครับก็เลยเล่นหา ต้องระวังนะครับต้องระวังนิดนึง ในเรื่องความเก่าของงาดังนั้น แหนมมีดจึงมีส่วนสำคัญนะครับจึงมีส่วนสำคัญในการชี้บอกได้นะครับ จึงมีส่วนสำคัญชี้บอกได้เลย นะครับไม่ใช่ว่าไม่ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ อย่างหนึ่งเลยนะครับ นะ ในเรื่องแหนมมีดเนี่ยนะครับผมถึงพยายาม อธิบายผมถึงพยายามพูดให้ฟังว่าแหนมมีดมีความสำคัญนะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ คราวนี้ส่วนมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรสร้างปี 2540 นะฮะเล่มนี้เป็นรุ่นปริวาสนะครับเป็นใบเหล็ก เป็นใบเลดนะครับเป็นใบเลด นะครับเป็นใบเลดนะครับเล่มที่20ตอกไปสวยงามนี่นะครับตอก ไปเลข2ไทยกับเลข0นะครับ แล้วก็ตอกชื่อหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับเป็นมีดที่เล่นหาง่ายจบง่ายนะครับสบายใจไม่ต้องไปกลัวเก๊ไม่ต้องไปกลัวเสริมนะครับเพราะ มีการตอกหมายเลขกำกับไว้ที่ใบ ตอกปีที่สร้างตอกชื่อรุ่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตอกชื่อหลวงพ่อจ้อยเราทำให้ เล่นหาง่ายขอให้เป็นเพียงแค่เล่มแท้โดยลักษณะการจานนะครับนี่เราต้องดู มีดหลวงพ่อจ้อยเนี่ยก็ต้องดูตัวจานที่ด้ำตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ เป็นองค์ประกอบสำคัญอีกเหมือนกันนะครับนี่ตัวจานตัวนี้นะครับไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับตัวจานตัวนี้ ต้องดูให้ดีนี่นะครับนี่ ตามลายมือให้แม่นนะครับ ว่าลักษณะการจานต้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ชิ้นองค์ประกอบไปด้วยงานะครับด้ำเป็นงาช้างไทย สีจะนวลเหลืองสวยมากนะครับคอด้ำก็จะเป็นคอทองแดงนะครับในคอด้ำนี่จะเป็นคอทองแดง นะครับส่วนแหนมมีดก็จะเป็นแหน เป็นแหนมเงินนะครับนี่ นะครับเล่มนี้เจ้าของเก็บดีนะครับ แล้วอีกองค์หนึ่งก็เป็นหลวงพ่ออ๋อย วัดหนองบัวนะครับหลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับจะเป็นใบเลดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเลดนะครับเป็นใบเลดตอกอักขระยันต์ หน้าเกี้ยวนะครับตอกพระคาถา16พระองค์อย่างเช่นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันเลยนะครับ แล้วก็ ดูความเก่าของงานะครับ เป็นงาช้างไทยนะครับดูความเก่าของงาก็จะมีลักษณะบอกถึงอายุการสร้างนะครับส่วนคอก็จะเป็นคอทองแดงนะครับคอทองแดง รัดด้ำ คอทองแดงนะครับแหนเงินนะครับนี่แหนมเงินแล้วก็ลวดเงินนะครับ ลักษณะการเป็นมีดหลวงพ่อ อ๋อยวัดหนองบัวนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะโดนเอาไปขายเป็น หลวงพ่อกันกันทั้งหมดแล้วนะครับเพราะ คนที่ไม่รู้ว่าดูแยกแยะระหว่างใบเลด กับใบเหล็กขาวนั้นดูยังไงนะครับเพราะใบเหล็กขาวจะอยู่ในช่วงของยุค หลวงพ่อกันนะครับส่วนใบเลดนั้นจะอยู่ในยุคของ 2520 ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นะการที่เราจะรู้ เรื่อง ใบเหล็กขาวยังไงเราก็ต้องดูสนิมนะครับนี่เราก็ต้องไล่ดูสนิมปะทุ นะครับต้องดูมีสนิมปะทุหรือเปล่าเนี่ยยุคหลวงพ่อกันก็จะมีสนิมปะทุเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ให้เราเห็นอย่างนี้นะครับ จะต้องมีทุกเล่มนะครับไม่มากก็น้อยนะครับต้องย้ำกันเลยว่าต้องมีทุกเล่มไม่มากก็น้อยนะครับต้องมีให้เราเห็นในใบมีดของหลวงพ่อการวัดเขาแก้วนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยมีสนิมปะทุ มีตะกันไฟเล็กน้อยให้เราเห็นนะครับ ซึ่งเราจะสามารถแยกได้ว่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นใบเหล็กของหลวงพ่อเป็นใบเหล็กขาวของหลวงพ่อกันนะครับ ส่วนใบเลดนั้นจะไม่มีนะครับ ส่วนใบเลดนั้นจะไม่มีสนิมปะทุจะไม่มีตะกันไฟให้เห็นเพราะเป็นใบเลดนะครับ ทั้งหลวงพ่ออ๋อยและหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราเอามาพูดคุยเอามา ศึกษาร่วมกันนะครับว่าการเล่นหา ต้องให้ ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องถูกหลักนะครับ เนี่ยนะครับดู นะฮะเราจะได้ มีข้อ เปรียบเทียบ <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเข้าใจเลยนะครับสำหรับ เรื่อง แหนมมีดนะครับเรื่องแหนมมีดนั้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเลยนะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเลย นะครับเราจะ ต้องดูให้ดีนะครับเราจะต้องดูให้ดีและพิจารณาให้ถูกต้องนะครับ แล้วเราจะได้ซื้อมีด ไม่ผิดราคาไม่ผิดหลวงพ่อนะครับหรือว่าห่างไกลจากมีดเก๊ได้ห่างไกลจากมีดผสมได้นะครับ องค์ประกอบแหนมมีดก็มีส่วนสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ องค์ประกอบส่วนอื่นก็ อย่างที่ผม พูดไปคร่าวๆแล้วครับว่า ด้ามงานะครับมีความสำคัญก็คือด้ามงา เราต้องดูงาให้ออกว่าเป็นงาช้างหรือว่าเป็นกระดูกหรือว่าเป็นเรซิ่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องพอเราดูตอนเสร็จแล้วเราต้องมาดูให้ออกว่า อันไหนเป็นงาเก่าธรรมชาตินะครับเป็นงาเก่าธรรมชาติเป็นงา ปรุงเป็นงาทำสี เป็นงาย้อมสีเป็นงาอบผิวอย่างเงี้ย นะครับมันก็ ตรงเนี้ยเราสามารถ แยกแยะดูให้ออกนะครับ เราต้องแยกแยะดูให้ได้นะครับว่า แต่ถ้าจะให้ดีมันต้องมีเล่มจริงดูนะครับ ต้องมีเล่มจริงให้ดูนะครับเราถึงจะนั่นได้นะครับถ้าเกิดพูดกันเฉพาะอย่างนี้ก็ต้องดูเฉพาะแค่ ในรูปมันก็จะไม่ค่อยได้เห็นอะไรที่ชัดเจน หรือว่าเต็มตานะครับแต่ถ้าอยากจะให้ดูชัดเจนเต็มตาก็ที่บ้านนะครับเชิญที่บ้านได้เลยนะครับที่บ้านผมไพศาลีนะครับเรามีให้ดู นะครับเรามีให้ดูเรามีให้ศึกษา นะครับเรามี นะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่เราควรรู้นะครับเป็นองค์ประกอบที่เราควรรู้ นะครับ งาช้างงาเก่าแบบไหนเส้นแหนม ลายมีดนะครับเส้นแหนมมีดเนี่ยเราไม่มีส่วนประกอบเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับตอนนี้เราจะ ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ตอบข้อสงสัยเรื่องแหนมมีดละ คราวนี้พี่ๆน้องๆท่านใดมีความ สนใจนะครับ อยากจะรู้เรื่องอะไรก็ ทักมาถามได้นะครับ ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ ตอบเท่าที่ผมรู้ ตอบเท่าที่ผมมีประสบการณ์มา ตอบที่ผมเล่นหาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆก็เก็บเอาไปต่อยอดนะครับ เก็บเอาไปต่อยอด เก็บเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จากท่านผู้รู้จากท่านผู้กูรูท่านอื่นนะครับ เอามาประยุกต์เข้าเล่น เข้าหาด้วยกันนะครับ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ผมเองนั้น เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะครับ รับฟังทุกคำติชม รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เพื่อเอามาต่อเติมต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเราจะได้เล่นหาให้ถูกทางนะครับ จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับว่าการถูกหลอกนั้น มีความรู้สึกอย่างไรผมโดนมาก่อนครับ ผมรู้ดีนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ 20 นาทีแล้วนะครับ มีอะไรก็ทักถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นวันสงกรานต์ก็ขอให้ พี่ๆน้องๆที่ มีแต่ความสุขนะครับ มีแต่ความสุขก็เป็นวันมหาสงกรานต์ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอยุติไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะพยายามสรรหาเล่มสวยๆมา ศึกษาเพิ่มเติมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ